สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะคะ พบกับพรวิเศษอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ ทางร้าน ที ยู Mobile ของเรานะคะ จัดโปรโมชั่นนะคะ ก็ใกล้จะเทศกาลปีใหม่แล้วนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ต้อนรับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะคะ อ่า วันนี้นะคะ อ่า ทาง Samsung Galaxy นะคะ ร่วมกับทางร้าน ที ยู Mobile นะคะ ซื้อสมาร์ทโฟนรุ่นใดก็ได้นะคะ หนึ่งเครื่อง ทางร้านมีโปรโมชั่นลง อ่า โปรแกรมให้ฟรี ติดฟิล์มกระจกให้ฟรีนะคะสำหรับลูกค้าของทางร้าน ที ยู Mobile ของเรานะคะ จะได้ของแถมให้อีกหนึ่งชิ้นนะคะ จะเป็น smart case กันกระแทกนั่นเองนะคะ โปรยั่วๆนะคะ แล้วก็ แต่ละแบรนด์ก็จะมีอ่าของสมนาคุณตามเข้ามาเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาจัดโปรกับทาง Samsung Galaxy นั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะซื้อสมาร์ทโฟนรุ่นใดก็แล้วแต่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Samsung Galaxy หรือว่า เป็นแบรนด์ Infinix นะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็เป็นแบรนด์ Redmi นะคะ ที่กำลังจัดโปรอยู่นะคะ แล้วก็จะมี แบรนด์ Tecno นะคะ ที่อ่าร่วมกิจกรรมดีๆอ่ากับทางร้านทียูโมบายของเรานะคะ แล้วก็ แบรนด์ Realme นะคะ ที่เรารู้จักกันดีภายใต้อ่า อ่า ภายใต้แบรนด์ของ Oppo นั่นเองนะคะ กำลังจัดโปรโมชั่นดีๆให้กับลูกค้านะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็อย่าลืมมาแวะชมมาแวะจับสัมผัสกับทางร้านทียูโมบายของเราได้ค่ะ ทางร้านของเรายินดีให้คำแนะนำและยินดีให้การบริการที่ดีกับลูกค้าทุกๆท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้พรวิเศษต้องขอจบ การแนะนำไปก่อน เดี๋ยวมีกิจกรรมดีๆ อะไรพิเศษพิเศษ เดี๋ยวจะมาทำคลิปดีๆให้อีกนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เย้